สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอไอเดียแบบง่ายๆนะครับ ใช้ประโยชน์จากล้อจักรยานเก่าๆ เป็นล้อจักรยานของลูกๆของผมนะที่ไม่ได้ใช้มานานแล้วครับ แล้วก็ มันก็ถูกทิ้งไว้เนี่ยเป็นปีแล้ว ผมก็เลยจะเอามาใช้ประโยชน์ครับ โดยจะเอามาจัดเก็บอุปกรณ์เครื่องมือช่างเล็กๆน้อยๆของผม เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการกันครับ โดยเริ่มต้นเลยเนี่ยผมก็เอาตัวล้อรถจักรยานเก่าๆเนี่ยมาครับ ถอดยางในออกนะครับ เราก็จะได้เป็นล้อจักรยานที่มีเฉพาะยางนอกเท่านั้นครับ จากนั้นเราสามารถที่จะปรับ ความตึงของตัว ลูกปืนด้านในได้ครับ โดยการขันนะครับ จะให้ฝืดหน่อยก็ได้ก็แล้วแต่เราเลย ถัดมาครับ จะเห็นว่าผมเนี่ยจะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับงานช่างครับ ไม่ว่าจะเป็น ดอกสว่านสกรูหรือว่าอุปกรณ์ในการยิงนะครับ พวกน็อตหรือว่ายิงสกรูต่างๆเนี่ยเยอะเลยที่ไม่มีตำแหน่งหรือว่ามีช่องใส่ครับ ผมก็เลยจะเอาอุปกรณ์พวกนี้นะครับ มาจัดเรียงบนตัวล้อรถจักรยานเก่าๆที่เราได้เตรียมไว้ครับ จากนั้นก็ไม่ยากเลยครับ ให้เราเจาะ ตัวยางรถของเรานะครับ ที่เป็นบริเวณยางนอกเนี่ยนะครับ ให้ขนาดของรูนะครับ แล้วก็ระยะห่างต่างๆเนี่ยเหมาะสมกับวัสดุที่เราจะมาสวมใส่ไว้ ในช่องนี้ครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ตัวของของเราครับว่าเราจะเอาอะไรมาใส่ ก็ต้องบอกว่าเป็นไอเดียที่ผม ทำเพื่อที่จะใช้ประโยชน์จากของเก่านะครับ แต่ถ้าใครที่มีงานนะครับ สามารถ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากกว่านี้ได้เนี่ย ผมก็แนะนำนะครับ ให้ไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่นเอาไปทำเป็นล้อรถเพื่อที่จะทำรถเข็นหรืออะไรแบบนี้ก็จะเกิดประโยชน์มากกว่านะครับ แต่นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียแล้วกันนะครับ ที่เราจะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ และวิธีการยึดนะครับ ทีนี้ผมก็จะมีตัวเหล็กตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นเหล็กของล้อประคองด้านข้างอยู่นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เราจะเอาเหล็กอันเดิมของเขานี่แหละครับ มาใช้ในการยึดตัวล้อตัวนี้ครับ ก็โดยการที่เราจะยิงน็อตนะครับ ยึดลงไปเลยนะครับสำหรับเหล็กที่เป็นล้อประคอง แล้วเราก็ จะเอาตัว ล้อรถเก่าของเราครับ ที่เราทำช่องสำหรับใส่อุปกรณ์ไว้เนี่ยนะครับ มาใส่เลยแล้วก็เอาน็อตเข้าไปยึดด้านล่างให้แน่น เท่านี้เองนะครับ เราก็จะได้เป็นที่เก็บอุปกรณ์ สามารถที่จะหมุนแล้วก็เลือกตัว อุปกรณ์ของเราเนี่ยออกมาใช้ได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เราก็สามารถเอาอุปกรณ์ต่างๆ ที่ไม่มีช่องใส่เนี่ย เอาจัดวางให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นได้ครับผม หนึ่งไอเดียครับ เพราะว่าผมไปเจอจักรยานนะครับคันเก่าของลูกๆนะครับ ซึ่งก็มี ล้อเนี่ยอยู่อีกหนึ่งอันครับ ผมก็เลยจะมาใช้ประโยชน์จากล้อตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน โดยเริ่มต้นครับผมก็ถอดล้อออกมาครับ แล้วก็ เอาทั้งยางนอกแล้วก็ยางในออกไปเลยครับ ให้เหลือเฉพาะตัวล้อเหล็กนะครับ แล้วก็ที่มีซี่ลวดอยู่ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่า ตัวล้อตัวนี้นะครับ ซี่ลวดมันจะไม่ครบเท่าไหร่นะ แล้วมันก็ส่งผลทำให้ตัวล้อเนี่ยมันอาจจะ เบี้ยวไปนิดนึง แต่เรายังสามารถใช้ประโยชน์จากล้อตัวนี้ได้ครับ จากนั้นผมก็พยายามที่จะขันให้ตัว ซี่ลวดนะครับ ซี่ลวดของตัวล้อเนี่ยมันตึงทุกเส้นครับ เท่าที่มีอยู่ ถัดมาผมก็ไปหาน็อตแล้วก็ตัวโบ๊ท ซึ่งจะมีขนาดอยู่ประมาณสัก3หุ่นได้นะตัวนี้นะครับ ยาวอยู่ประมาณสัก5-6 เซน ก็ใช้น็อตเนี่ย2ตัวต่อโบ๊ท1ตัวครับ นี่ครับเราก็จะได้ ทั้งหมดจำนวน8อันครับ แล้วก็ผมก็จะมาเจาะรูทั้งหมดจำนวน8รูเช่นกัน ซึ่งรูเนี่ยก็ต้องมีขนาดใหญ่พอที่จะให้ตัวโบ๊ทนะครับของเราเนี่ยสวมผ่านไปได้ครับ เมื่อเราเจาะรูเสร็จเรียบร้อยนะ ผมก็จะเอาตัวโบ๊ทนะครับ ฝั่งหนึ่ง ใส่น็อตไว้ แล้วก็ สวมผ่านรูไป แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ใส่น็อต แล้วก็ขันให้แน่นเลยครับ มันจะได้ออกมาลักษณะแบบนี้ครับ
ต้องบอกว่าจำนวนรูที่เราเจาะเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่เราจะใช้ในการแขวนนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย ผมจะใช้ขวดนะ ซึ่งขวดมันมีขนาดที่ต้องบอกว่าเป็นขวดเป๊ปซี่ มีขนาดใหญ่อยู่พอสมควรครับ ผมก็เลยคิดว่า8รูเนี่ยกำลังดี ที่จะทำให้ขวดเนี่ยมันไม่ชนกันนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นโซนที่ผมเนี่ยเอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์พวกสกรูหรืออุปกรณ์ ยึดน็อตอะไรต่างๆนะครับ ด้านบนเนี่ยผมจะแขวนด้วย เป็นขวดเป๊ปซี่นะครับ ผมเป็นการ DIY ใช้ของ ที่มีอยู่ในบ้านนะครับ ทีนี้ผมก็เห็นว่าจะเห็นว่าพื้นที่ผมมันเต็มแล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะใช้ไอ้ตัว ล้อรถจักรยานเก่านี่แหละครับ มาเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บครับ แล้วทำให้มันเนี่ยหมุนได้ แบบนี้เลยนะครับ โดยผมเนี่ยก็จะเอาไม้ใส่เข้าไป1แผ่นแล้วเจาะรูครับ แล้วก็ตัวล้อจักรยานของเรานะครับ ที่ใส่ตัวโบ๊ทกับน็อตไว้แบบนี้นะครับ เอามาแขวนนะครับ ซึ่งมันก็จะหมุนรอบได้เลยครับ แต่จะสังเกตเห็นว่าตัวล้อผมเนี่ยมันอาจจะคดนิดนึง เบี้ยวนิดนึงนะเวลาเราหมุน ถัดมานะครับให้เรามาตัดขวดเป๊ปซี่นะครับขนาด 1.5 ลิตรนะของผมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฝาเองเนี่ยผมก็จะใช้ตัว cable tie นะครับสอดเข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็จะได้เป็นที่ห้อยแบบนี้เลยเราก็สามารถที่จะใส่อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไปแขวนไว้ได้ครับ เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับหรือใช้งานเป็นประจำเนี่ย เอามาแขวนได้แล้วก็เป็นการเพิ่มพื้นที่การใช้งานด้วยนะครับ ก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็เสนอเป็น ไอเดียนะครับสำหรับใครที่เผื่อจะมีจักรยานเก่าๆแล้วเอามาประยุกต์ใช้งานที่บ้านของเราได้นะครับ วันนี้ก็ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นไอเดียและเป็นประโยชน์ครับสวัสดีครับ